นางสงกรานต์ปีพุทธศักราช 2566 มีนามว่า นางกิมิทาเทวี ทรงพาหุรัตน์ทัดดอกจงกลนี อาภรณ์แก้วบุษราคำ ภักษาหารกล้วยน้ำ พระหัตถ์ขวาทรงขัน พระหัตถ์ซ้ายทรงพิณ เสด็จนั่งมาเหนือหลังมหิงเป็นพาหนะ เกณฑ์พิรุณศาสตร์ จันทร์เป็นอธิบดีฝน บันดาลให้ฝนตก 500 หา ตกในเขาจักรวาล 200 หา ตกในป่าหิมพานต์ 150 หา ตกในมหาสมุทร 100 หา ตกในโลกมนุษย์ 50 หา เกณฑ์ธาราธิคุณ ตกราศีกัน ชื่อปัทวี ธาตุดิน น้ำอุดมสมบูรณ์ดี เกณฑ์นาคราชให้น้ำ ปีนี้นาคราชให้น้ำ2ตัว ทำนายว่าฝนกลางปีอุดม เกณฑ์ธัญหารชื่อลาภะ ข้าวกล้าในนาจะได้10ส่วน เสียเพียงส่วนเดียว ธัญหาร มังสาหารบริบูรณ์ ประชาชนทั้งหลายจะอยู่เย็นเป็นสุข วันมหาสงกรานต์ปีพุทธศักราช 2566 ตรงกับวันศุกร์ที่ 14 เมษายน เวลา 16 นาฬิกา 4 นาที 48 วินาที จันทรคติตรงกับวันศุกร์แรม 9 ค่ำ เดือน 5 ปีเถาะ วันเถลิงศก ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 16 เมษายน เวลา 20 นาฬิกา 2 นาที 24 วินาที จันทรคติตรงกับวันอาทิตย์ แรม 11 ค่ำ เดือน 5 ปีเถาะ นั่นก็คือนางสงกรานต์และคำทำนายสงกรานต์ปีพุทธศักราช 2566 สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านมีสงกรานต์ที่สุขสันต์ สวัสดีค่ะ